สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 13:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาป้องกันประเทศ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 7 ประจำปี 2568 มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกสอวน.โรงเรียนเตรียมทหารเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคมนี้เพื่อยกระดับการศึกษาด้านภูมิศาสตร์ที่เป็นสาขาหนึ่งในหมวดวิทยาศาสตร์ประยุกต์ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันความว่าการศึกษาและเรียนรู้ด้านภูมิศาสตร์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่เพราะภูมิศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับลักษณะระบบและโครงสร้างของโลกอีกทั้งเป็นศาสตร์ที่ประยุกต์เทคนิควิธีการทางภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศร่วมกับการใช้แนวคิดและทฤษฎีทางภูมิศาสตร์ในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆบนโลก ภูมิศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจลักษณะสถานที่ต่างๆและความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติทั้งอย่างช่วยให้เรามีความรู้เกี่ยวกับวิธีการพัฒนาและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่สมดุลเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับคนรุ่นหลัง การแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนตัวแทนศูนย์จากทุกศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกทั่วประเทศรวม 15 ศูนย์เข้าร่วมการแข่งขัน 103 คน และจะคัดเลือกนักเรียนเพื่อเป็นผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2568 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาผู้ทรงริเริ่มภูมิศาสตร์โอลิมปิกในประเทศไทยให้ไปสู่ระดับสากล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาของศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับประเทศเริ่มจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยโคโลนเยอรมนีในปี 2555 หลังเสด็จพระราชดำเนินกลับจึงมีพระราชดำริให้มูลนิธิสอวน.ศึกษาข้อมูลเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันและคัดเลือกผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขันในปี 2558 เป็นครั้งแรก ได้รับ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ต่อมาปี 2560 จึงจัดตั้งศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกขึ้นทั่วประเทศ เพื่อจัดอบรมและคัดเลือกนักเรียนเพื่อเป็นผู้แทนศูนย์ เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยทุกภูมิภาคเข้าร่วมการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติสำหรับศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิก สอวน.โรงเรียนเตรียมทหาร จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพทางวิชาการในสาขาภูมิศาสตร์ของโรงเรียนเตรียมทหารสู่มาตรฐานสากล เปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนเตรียมทหารมีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านวิชาการ และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เสด็จพระราชดำเนินไปศาลาราชศรัทธา วัดปทุมวนาราม ราชวรมหาวิหาร ทรงเป็นประธานในงานวิวัฒนายุมงคล สายใจไทย ในโอกาสครบรอบ 50 ปีของมูลนิธิ จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ คุณความดีของผู้ที่เสียสละเพื่อชาติ และความอยู่เป็นสุขของประชาชน ตลอดจนผู้ที่เคยช่วยงานมูลนิธิ ทั้งกรรมการ ผู้บริจาค อาสาสมัคร และบุคลากร โอกาสนี้พระราชทานพระเครื่องสธ.ปันนาถสมัย 50 ปี สายใยสายใจไทย สร้างขึ้นปี 2532 ให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชา โดยรายได้ได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบทุน มูลนิธิสายใจไทย เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทุพพลภาพจากการต่อสู้เพื่อประเทศชาติ ตลอดจนฝึกอาชีพ และช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่บุตรธิดาของสมาชิก ทั้งนี้มูลนิธิสายใจไทยก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2518 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ติดตามดูแลและระลึกถึงเหล่าผู้ทุพพลภาพ ทรงส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีอาชีพที่สุจริตและมั่นคง พระราชทานเงินช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษในยามที่ประสบปัญหาการดำรงชีวิต พระราชทานตำราอาหารและน้ำผลไม้นำไปประกอบอาชีพเพื่อความมั่นคงของชีวิต
โอเคพอละ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2568 วันนี้เวลา 8:14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2568 ณ ท่าวาสุกรี ในการนี้ประธานองคมนตรีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่โคและปล่อยโคหนึ่งคู่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวเกษตรกรนายสำรีพรหมประเสริฐอยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิต ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กรงนกเขาและปล่อยนกเขาชวา 21 ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติกับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ตู้ปลาตัดแถบแพรตู้ปลาปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 490,000 ตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาสวายและปลาชะโอนลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตรักษาความสมดุลตามระบบนิเวศและเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพดาบตำรวจอิสเรศอินทรเพชรและ10ตำรวจโทมนพิทักษ์เพชรนุ้ยซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะกำลังพลของหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 4412 กลับจากปฏิบัติภารกิจที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 44 เหตุเกิดบริเวณถนนในหมู่บ้านสีท่าน้ำหมู่ที่ 4 ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ฌาปนสถานเทศบาลนครยะลา จังหวัดยะลา ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เรียนทั้งสองครอบครัวทายาท
เวลา 13 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่10ตำรวจโทภานุวัฒน์เวชพสารเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่10ตำรวจโทภานุวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์ลอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนายหมู่เอกธีรวุฒิพุทธรัตน์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงและวางเพลิงเผารถยนต์บริเวณร้านค้าตรงข้ามมัสยิดบูกิตบาโจจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเนรัญชราวาสจังหวัดยะลา ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายหมู่เอกธีรวุฒิอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการครั้งที่ 1/2568 2568 ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีวาระอาทิสรุปผลการลงพื้นที่ติดตามขององคมนตรีและคณะอนุกรรมการช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 รายงานผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพื้นที่ภาคใต้ 21 โครงการแล้วเสร็จ 14 โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ 5 โครงการและจะขอรับการสนับสนุนงบประมาณปี 2569 จำนวน 2 โครงการ ความก้าวหน้าโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 9 โครงการการพิจารณาความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคใต้ที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 7 โครงการแบ่งเป็นโครงการเตรียมความพร้อมและขับเคลื่อนได้ 3 โครงการได้แก่โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังจังหวัดนครศรีธรรมราชและโครงการอ่างเก็บน้ำลำพญาอำเภอเมืองยะลา ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ยังติดปัญหาต้องขับเคลื่อนมี 4 โครงการได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีโครงการวังหีบจังหวัดนครศรีธรรมราชโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเหมืองตะกั่วจังหวัดพัทลุงและโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเขาพลูจังหวัดตรัง ขอเชิญชมสารคดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้า